สิงห์สั่งป่า บทประพันธ์ของพนมเทียน บทที่สิบเอ็ด หมอได้บอกแก่นายตำรวจขณะฉีดยาให้เข็มหนึ่ง อีกหลายวันหน่อยนะผู้กองกว่าจะลุกได้ระหว่างนี้คุณอย่าพยายามเคลื่อนไหวล่ะ ขณะนี้ผมเป็นคนไข้ที่ต้องพึ่งหมอบ่อยที่สุด ร้อยตำรวจเอกพาลีเอ่ยปนยิ้มกับนายแพทย์นั่นสิคุณช่างไม่กลัวความตายซะเลยคุณยังหนุ่มและมีอนาคตไกลด้วยสิถ้าเป็นผมผมจะทำอย่างผู้กองคนเก่า ผมไม่ชอบวิธีการแบบนั้นผมไม่อยากหลอกลวงประชาชนเครื่องแบบและก็ตัวผมเองด้วย แล้วคุณได้อะไรขึ้นมาล่ะนอกจากลูกปืน คนไข้ผู้มียศเป็นร้อยตำรวจเอกหัวเราะหึ่ๆในลำคอ ผมได้อะไรบางอย่างที่คุณหมอไม่มีทางจะรู้มันมีค่ามากสำหรับผมซะเหลือเกิน อะไรของผู้กองล่ะ เกียรติและก็ความภาคภูมิใจยังไงล่ะคุณหมอนายแพทย์กลางคนหัวเราะเบาๆมันไปใช้อะไรได้บ้างโดยเฉพาะโคมากล่ำเนี่ย ผมตอบไม่ได้หรอกครับมันยืดยาวมากแต่คิดว่าวันหนึ่งผมมีเวลาและโอกาสดีๆผมจะบอกคุณหมอถึงเรื่องนี้ เออคุณกระดูกแข็งจริงแล้วก็แคล้วคลาดคุณโดนยิงหลายครั้งมองเห็นรูปการว่าน่ากลัวตายแต่ก็ไม่เป็นไรสักที พระเจ้าย่อมคุ้มครองผม ผมก็คิดอย่างนั้นแหละอยากจะเชื่อแต่พระเจ้าน่าจะไม่มีตัวตนนะเออผู้กองผมมีอะไรจะบอกผู้กองสักหน่อย ว่ามาเลยครับ เมื่อวานซืนเนี่ยมีคนไข้คนหนึ่งมาหาผมเขาถูกยิงอย่างผู้กองอย่างนี้แหละแต่ไม่สาหัสเท่าเขาให้เงินผมอย่างงามทีเดียวแล้วกระซิบว่าขอให้ปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ แล้วยังไงต่อไปครับ หมอเก็บเครื่องมือลงกระเป๋าเวชภัณฑ์ขณะเดียวกันก็บอกต่อมาเขาไม่ได้บอกอะไรผมมากไปกว่านี้หรอกผู้ร้ายนักปล้น เอ๊ลักษณะของเขาอาจเป็นได้ทั้งสองอย่างคือทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดี พาลีนิ่งเม้มริมฝีปากเข้าหากันนายตำรวจใจสิงอยากจะซักถามอะไรต่อไปอีกก็พอดีกับคู่สนทนาเอ่ยติดต่อมา เขาเป็นคนร่างสูงใหญ่คิ้วโดกหน้าตาเข้มและก็เหี้ยมหาญ นั่นคือประโยคสุดท้ายที่นายแพทย์ประจำท้องถิ่นนี้บอกแก่เขา นายร้อยตำรวจเอกพาลีชำเลืองสายตามายังบาดแผลซึ่งถูกพันไว้ด้วยผ้าขาว ในบัดดลนั้นเองเขาก็นึกถึงภาพครั้งหนึ่งเมื่อเร็วๆมานี้กระสุนปืนจากการล้อมกรอบของเสือธงที่บางเสือผ่านและเขาได้รับการช่วยเหลือจากชายพเนจรคนหนึ่งซึ่งมาประสบการณ์โดยบังเอิญคนคนนี้มีลักษณะเป็นได้ทั้งคนดีและผู้ร้าย มีอดีตอันโชคโชนมาต่ออาชีพทรชนมีชื่อว่าสิงห์เมฆพัดลักษณะของสิงห์ตรงกับที่นายแพทย์บอกไว้และเขาก็นึกสังหรณ์ใจขึ้นมาอย่างประหลาดว่าไอ้คนไข้ที่ถูกยิงคนนั้นน่าจะเป็นคนเดียวกับสิงห์เมฆพัดเพื่อนของเขาผู้เคยช่วยชีวิตเขาไว้จากกระสุนปืนฝ่ายเสือทองที่บางเสือผ่านวันนั้นเอง หากเป็นอย่างนั้นสิงห์ก็กำลังตกอยู่ในคราวเคราะห์ร้ายหนักอาชีพตำรวจอย่างเขาและพระคุณที่สิงห์เคยมีไว้อย่างล้นเหลือร้อยตำรวจเอกพาลีฤทธิ์พรหมบอกกับตนเองว่าหากเขาลุกขึ้นได้หน้าที่อันดับแรกก็คือติดตามหาชายพเนจรคนนี้ก่อนอื่น เด็กคนสนิทวิ่งขึ้นมาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งต้องการขึ้นมาพบ บอกเขาให้ขึ้นมาเลย อึดใจเดียวนั่นเองหญิงสาวคนที่เขาต้องการพบหล่อนอย่างจริงใจคนเดียวที่ยื่นมือมาช่วยชีวิตจากกระสุนปืนเสือธงที่บาเอื้องฟ้าเมื่อคืนก็ปรากฏกายเข้ามา หลังจากได้เชื้อเชิญให้หล่อนนั่งตามสบายแล้วเขาก็เริ่มขึ้น ผมขอบพระคุณคุณมากต่อเหตุการณ์เมื่อคืน ไม่เป็นไรค่ะความจริงฉันก็ไม่ได้คิดจะเสี่ยงช่วยคุณหรอกค่ะแต่ฉันทนดูไม่ได้ที่คุณไม่มีอาวุธและกำลังถูกยิงต่อหน้าต่อตา แต่ยังไงก็ตามผมก็รู้สึกว่าคุณเป็นหนี้พระคุณอย่างไม่รู้จะตอบแทนยังไง ออนอนงยิ้มและนายตำรวจหนุ่มก็รู้สึกว่าเขากลายเป็นคนขลาดไปได้อย่างประหลาด คุณถ้าจะมาจากกรุงเทพค่ะฉันชื่อออนอนง ผมชื่อพาลีครับพาลีฤทธิ์พรหม ฉันได้ยินชื่อเสียงคุณทางปราบปราม นั่นเป็นหน้าที่โดยตรงของผมไม่ใช่ความเด่น หล่อนยักไหล่แล้วเขาก็เห็นว่าหญิงสาวน่าจะผ่านความเจริญของกรุงเทพมาอย่างโชคโชน มันเสี่ยงเหลือเกิน อาชีพของผมต้องเสี่ยงผมกินเงินเดือนรัฐบาล แต่ตำรวจคนอื่นเขาอาจจะไม่ยอมเสี่ยงเอาชีวิตเข้าแลกต่อการจับโจรสักคนหนึ่งอย่างคุณนะ เขายิ้มและหญิงสาวเองก็รู้สึกว่าเขาเป็นชายหนุ่มวัยฉกรรจ์ที่ทั้งคมสันและผึ่งผายอย่างเหลือเกินสำหรับน้ำใจไม่ต้องพูดถึงกันละออนอนงบอกกับตัวเองคนเดียวหล่อนเคยเห็นความเด็ดเดี่ยวและกล้าอย่างบ้าบิ่นของเขามาด้วยสายตาตนเองเมื่อคืนที่แล้วว่าร้อยตำรวจเอกพาลีฤทธิ์พรหมเหี้ยมหาญอย่างไรเขาน่าจะเป็นมนุษย์คนเดียวในท้องทุ่งอันไพศาลนี้ที่กล้าปะทะกับเสือธงอย่างหนึ่งต่อหนึ่งอันเป็นการตรงกันข้ามกับการจับผู้ร้ายของตำรวจโดยทั่วไป ทั้งสองต่างเงียบกันไปในที่สุดเขาก็เป็นฝ่ายถามขึ้นอีก คุณมาทำอะไรครับ ตำรวจมักจะถามอย่างเงี้ยเสมอนะ ขอโทษครับผมหวังดีกับคุณเท่านั้นเองเพราะถิ่นชนบทแห่งนี้ยังป่าเถื่อนอยู่มากเลยทีเดียวเต็มไปด้วยโจรผู้ร้ายชุกชุมผู้หญิงสวยมีการศึกษาดีจากกรุงเทพอย่างคุณไม่น่าจะมาเลย ถึงขนาดนั้นเชียวเลยคะ เขายิ้มในช่วงลำคออันอวบแข็งแกร่งครับโค้งมากล่ำทางเสือพานทุ่งคลาหนองน้ำเปรี้ยวและก็อีกหลายแห่งหลายจังหวัดล้วนตกอยู่ภายใต้การรบกวนของกลุ่มโจรที่มักจะยกพวกมาปล้นสะดมกันไม่หยุดหย่อน ทำไมตำรวจอำเภอไม่จัดการปราบปรามให้หมดเสียทีละคะ หล่อนแซงซักมาด้วยรอยยิ้มละมุนละไมแต่นายตำรวจหนุ่มกลับนิ่งอย่างอึดอัด มันเป็นเรื่องยากที่ผมจะอธิบายให้คุณฟังแต่เออ เอาอะไรคะ เมื่อคืนคุณพักที่โรงแรมเอื้องฟ้าหรือครับค่ะ ที่นั่นมีแต่พวกนักเลงหัวไม้เข้าไปนั่งดื่มเหล้าแล้วก็มีเรื่องวิวาทกันอยู่เสมอไม่เหมาะกับผู้หญิงสาวอย่างคุณจะไปพักที่นั่นเลย โคไม่กล่ำเนี่ยมีที่นั่นเป็นโรงแรมแห่งเดียว เขาเม้มริมฝีปากอันเรียวบางรีตาซึมลง เสือธงและก็สมุนที่บาแต่ทำไมมันไม่ลวนลามคุณหรือว่ายิงคุณทิ้งเสียตอนนั้น เสือธงอาจไม่ต้องการยิงผู้หญิงก็ได้ ไม่จริงหรอกครับเสือธงเหี้ยมและก็อำมหิตไม่เคยปราณีผู้หญิงเด็กแม้กระทั่งคนแก่ ถ้าอย่างนั้นหล่อนยังวางหน้าตาย ฉันอาจจะเคราะห์ดีก็ได้ คุณยังไม่ได้ตอบผมเลยว่าคุณมาโคมากล่ำทำไม คุณนี่ช่างซักจัง ตามวิสัยตำรวจที่ดีและก็รู้สึกเป็นห่วงคุณก็เท่านั้น ออนอนงลอบถอนหายใจหล่อนบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมจึงเกิดความชื่นขึ้นมาอย่างลึกล้ำเมื่อได้ยินคำพูดประโยคนี้จากเขา ฉันจะไปทุ่งคลาค่ะเยี่ยมญาติคนหนึ่งที่นั่น ทุ่งคลาน่ะเจริญกว่าที่นี่แต่น่ากลัวว่าหากคุณไม่เคยไปเลยผมก็อยากจะเตือนให้คุณระวังตัวบ้างเพราะโจรผู้ร้ายและก็ผู้ทรงอิทธิพลเถื่อนที่นั่นตำรวจมีความยำเกรงและผมหวังว่าคุณคงจะเข้าใจดี หล่อนยักไหล่อย่างทรนง ฉันไม่อยากจะเข้าใจอะไรทั้งนั้นแต่เมื่อไปถึงที่นั่นบางทีฉันอาจจะเข้าใจทุกๆอย่างได้ดีเหมือนอย่างคน ออนอนงจากมาด้วยการทิ้งท้ายว่าหล่อนหวังที่จะได้พบเขาอีกในโอกาสอันสวยงามข้างหน้าและนายร้อยตำรวจเอกพาลีฤทธิ์พรหมก็ดูเหมือนจะมีความรู้สึกเช่นเดียวกับหญิงสาวเจ้าของชื่อออนอนงซึ่งเขายังไม่ทราบถึงความเป็นมาของหล่อน